จ๊ะเอ๋ มาทำอะไรฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล้ม เอาไปนำไปไปไหน ฮะไปไหน ไปไปไหนดี สวัสดีครับคลองเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล วันนี้มาช่วงเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยนะครับ วันนี้มีอะไรใหม่ๆมาให้ชมกันอีกแล้วครับที่เห็นอยู่ก็กำลังจะคลุมแปลงนะครับคลุมแปลงด้วยฟางนะครับฟางข้าวดูซิว่าเราจะมาปลูกอะไรกันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็จะเห็นอยู่นี่ก็หลายแปลงอยู่ครับหลายแปลงแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลดีๆด้วยว่าเรากำลังจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้นะครับที่เห็นอยู่ทางโน้นก็จะเป็นกลุ่มของนางเอกของเรานะครับ <laughs> ก็คือคะน้านะครับวันนี้ก็จะตัดส่งลูกค้านะครับแล้วก็มีแปลงผักกาดขาวที่เห็นอยู่ไกลๆนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ butterhead ก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ ปลูกกันไปได้ โน่นแล้วครับถึงตรงโน้นแล้วล่ะเนี่ยก็ อากาศเนาะแดดแดดร้อนมากเลยครับมันก็จะมีเหี่ยวบ้างนะฮะ นี่แต่นี้ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้เราเอาฟางปิดอีกดีไหมเดี๋ยวค่อยปิดก็ได้เนาะ เอาคุยคนเดียว <laughs> อ่าสวัสดีครับพี่เก่ง เออพี่เก่งสวัสดีจ้าน้องพีทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับเราเริ่มต้นกันที่ butterhead เนาะพี่เก่งมันเป็นต้นยังไงเอาให้ดูบ้าง
ต้นเป็นอย่างนี้
เป็นงี้แล้วโตขึ้นมันจะเป็นยังไงฮะ
มันจะเป็นเหมือนดอกกุหลาบค่ะ
เป็นเหมือนดอกกุหลาบเลยมันจะออกช่วงวาเลนไทน์ไหมอะ
ใช่ ไม่รู้ทันไหม
ไม่ตอนนี้มันมันจะปีใหม่แล้วเนาะสักอายุมันประมาณเท่าไหร่สี่สิบห้าวันได้ไหม
อืม นี่แหละประมาณนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมผมว่าออกวาเลนไทน์แน่นอนเป็นรูปดอกกุหลาบใช่ไหมพี่
ใช่จ้า
เป็น butterhead ตัวนี้เอาไปทำอะไรกิน
อืม ก็
ลวกกับน้ำพริกปลาร้า
<laughs> หนุ่มพีชจะลวกกับน้ำพริกปลาร้าแต่ตระกูลเป็นตระกูลสลัดเนาะพี่เก่งเนาะ
ใช่จ้า
เขาจะห่อใส่กับหมูเนาะ
ส่วน อ๋อมีคล้ายๆแบบพันกับหมูแล้วก็กินน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มเอ่อสุกี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่
เออก็อารมณ์นั้นเลยนะครับหรือไม่อย่างนั้นก็เราเอาไปทำสลัดกับน้ำสลัดนะครับใส่ในชุดของสลัดได้เซตนี้ที่กำลังปลูกกันอยู่นี่อันนี้เป็นเซตของ butterhead ก่อนแล้วก็ยังจะมี อะไรอีกสองอย่างนะครับ Green Color กับ
ไม่
กับ Red Color ใช่ไหม
เออ เลสโคลอกินคลอ
อ่า เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวเราจะจับภาพไปดูกันวันนี้โอ้ดีใจมาก เก่งพี่เก่งการ์เด้นนะครับ แกมาสาธิตบอกวิธีการปลูกแล้วก็ดูแลแล้วก็อนุเคราะห์ เอ่อต้นอ่อนให้เรานะครับ เพราะว่าสองหนุ่มอินทรีย์แบบบอกตรงเวลากินข้าวเที่ยงไม่มีเลยฮะ ตอนนี้ต้อง ขอให้พี่เก่งช่วยในเรื่องของต้นพันธุ์นะครับ พี่เก่งจะถนัด เรื่องผักสลัดเกือบทุกชนิดไหมพี่เก่ง
ไม่ทุกชนิดนะคะ
เอาไม่ทุกชนิดแต่ก็เก่งมากเกือบทุกชนิดนะฮะ พี่เก่งการ์เด้นเขาก็จะเพาะนะครับ เพาะแล้วก็ส่งลูกค้านะครับ เป็นกระบะอย่างเงี้ยนะฮะ เพาะส่งได้เรื่อยๆ พวกผมก็ แหมกว่าจะไปบีบคอแกได้นะ สามถาดที่แกบอกว่าแกรักมาก เราก็บอกให้ผมก่อนให้ผมก่อน <laughs> แกก็ปลูกด้วยความแค้นเลยฮะ ดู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 ท่าทุบดินของแก แกบอก
เปล่าดิมันเหนียว
อ๋อดินมันเหนียวนะ <laughs> แต่แกก็ต้องให้เราเนาะ แล้วก็ยังจะต้องแบบแหมมาช่วยเราปลูกแล้วก็ดูแลตรงนี้ด้วยนะฮะ
ดูรัก
แล้วก็เดี๋ยว
ดูรัก
อ๋อรากมัน อันนี้พี่เก่งใช้ ถาดนี้พี่เก่งใช้ดินอะไรบ้าง
ใช
ที่ที่ในการปลูก
้ใช้ดินดินร่อนดินร่อนกับเอ่ออะไรนะ ที่มันเหมือนพีทมอสอะ
อ่า คล้ายๆพวกพีชมอสผสมกันในอัตราส่วนประมาณไหนฮะ
ดิน ใช่ ใช่ พีทมอสหนึ่งดินสอง
อ่า พีทมอสหนึ่งดินสองนะครับ แล้วก็หยอดเมล็ดหรือว่าพี่เอาไปเพาะในกระบะเล็กๆแล้วค่อยเอามาบง
เพาะก่อนค่ะ เพาะก่อนแล้วก็เอามาบง
เอามาบงมันก็จะติดดีกว่าเนาะพี่เนาะ
ใช่โตเร็วแข็งแรง
เออโตเร็วแข็งแรงด้วยนะครับ ตัวนี้ก่อนจะเอามาลงแปลงนี่เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เนี่ยเดือนกับสิบวันแล้วเนี่ย
เดือนกับสิบวัน โอ้โห แกโอ้ยนับขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อ้าวลูกรัก
อ๋อลูกรักนะ วันเกิดลูกชายยังจำไม่ได้แกบอกงี้นะ <laughs> แต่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 ตัวเนี้ยแกแบบว่าเป๊ะมากนะครับในเรื่องของระยะเวลา แต่ก็ระยะเวลาที่ควรกับการลงเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมพี่
ใช่
แล้วแก่กว่านี้ลงได้ไหม
มัน มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ
มันไม่ค่อยอร่อยเนาะ เพราะพวกนี้มันก็ เอ่ออายุของมันก็จะอยู่ที่สามสิบสี่สิบห้าวัน แต่หนุ่มพีทบอกว่าเอาไปลวกกับน้ำพริกปลาร้ายังไงก็อร่อยเนาะ <laughs> แก่แค่ไหนก็ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยวมีใบก็เอาใบไปห่อต่อนปลาร้า
ห่อห่อ
พีชจะใส่ปากเลย
ห่อเบคอน
ใช่ป่ะพีช
ใช่ใช่
<laughs> ห่อเบคอนก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เซตนี้สำหรับเอ่อสาวกหรือว่า เอฟ ซี ของผักสลัดทั้งหมดที่ถามของแค่น้อยฟาร์มของเรานะฮะ เอ่อว่ามีผักสลัดไหมครับ แต่ก่อนหน้านี้มีมีเหมือนกันนะครับ แต่ทำปริมาณที่น้อย แต่พี่เก่ง พี่เก่งช่วงนี้ก็แกก็อย่างเงี้ยครับ แกจะเพาะแล้วก็มีออเดอร์เอ่อถาดเพาะอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ ส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดก็มีนะครับ ในพื้นที่ถ้าสนใจก็ทักได้นะครับ ทักได้พี่เก่งก็จะรับดูแลให้อนุบาลให้ชัวร์ดีกว่าทำเองเนาะพี่เก่ง
ได้
แต่ตัวเนี้ยก็ไว้ใจพี่เก่งแหละ เก่งการ์เด้นนะเนาะ <laughs> ในเรื่องของสลัดก็ต้องยกให้พี่เขาละครับ ช่วงเนี้ย พอดีสวนผมเวลาเราไม่พอนะฮะ เวลาเราไม่พอ แต่เดี๋ยวดู เอ่อ พอเขาเอา กรีน อะไรนะ
เลคโคลอ
อ๋อ Red Color กับ Green Color ลงแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดภาพมาให้ดูกันอีกทีนะครับ ว่าเป็นต้นยังไง อันนี้ดู butterhead ไปก่อน เขาบอกว่าโตขึ้นจะกลายเป็นรูปดอกกุหลาบนะครับ ก็หวังว่าจะออกในช่วงของ วาเลนไทน์พอดีนะครับ คนไหนที่สนใจจองไว้เลยนะครับ สำหรับคนที่ท่านรักนะครับ นี่แหละดอกกุหลาบ แล้วก็เราก็ยังมีต้นหอมที่อยู่ไกลๆทางโน้นนะครับ เสริมสุขภาพหัวใจแล้วก็มีกระเทียมด้วยนะฮะ <laughs> ช่วงนั้นเกี่ยวกับหัวใจล้วนๆนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยว เอ่อ เวลาเขาเอาอีกสองชนิดลงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น
มันโตมันจะเป็นทรงพุ่มกลม
เอ่อ Green Color
แต่ว่าผักกาดหอมอ่ะ
ใช่ไหมพีท Green Color เนาะอันเนี้ย
มันจะเป็นกาบมันจะเป็นกาบ
ใช่กินคอรอ
โอ้ยชื่อมันจำยากอ่ะ ผม ผมก็จำไม่ได้ <laughs> มี Green Color Red Color แล้วก็ไอ้
บัตเตอร์เฮด
แปลงก่อนเป็น butterhead นะครับ ปลูกไปละ อุ้ย ก็ไม่เหี่ยวนะ ก็ตั้งอยู่นะ ขนาดแดดร้อนมากๆ อันนี้เป็น Green Color เดี๋ยวดูลักษณะต้นของเขานะครับ อ๋อ นี่นะครับ เห็นเนาะ
มันจะคล้ายๆผักกาดหอม
มันจะคล้ายๆผักกาดหอมเนาะ
ใช่
แต่ถ้ามันโตขึ้นมันก็แบบนี้ไหมพี่เก่ง
มันจะมันจะใบมันจะหยิกกว่านี้
อ๋อ ใบหยิกกว่านี้
แล้วมันก็จะไม่เป็นกาบไม่เป็นกาบเหมือนผักกาดหอมอันมันจะเป็นพุ่ม
เป็นพุ่มเหรอ
ใช่ มันจะเป็นพุ่ม
อุ้ยกินกับสลัดกินทำเป็นสลัดเนาะพี่เก่งเนาะ
ใช่จ้า กินจากสลัด
อร่อยอ่ะ แบบนี้ <laughs> นึกถึงแล้วน้ำลายไหลนะฮะ น้ำลายไหล เอ๊ะ ในตระกูลสลัดเนี่ยพี่อะไรที่คิดว่าเป็นที่นิยมที่สุด Green Oak Red Oak ไหมส่วนมาก
ใช่ green oak red oak ที่เขานิยมอะนะ
อ่า
ใช่
แล้วก็ตัว พวกนี้ก็ เอ่อ Red Color Green Color ก็ก็นิยมเหมือนกันเนาะ
นิยมจ้ะ
ใบเขาก็จะอ่อนๆใช่ไหมพี่ เวลากิน
ใบมันจะบางๆ มันจะดูแบบบอบบางอ่ะ
เห็นนะครับท่านผู้ชมเห็นเนาะ
คุณหนูบอบบาง
คุณ <laughs> คุณหนูมากนะ ต้องทนุถนอมนะ พี่เก่งเรียกเป็นลูกเลยเนี่ย
อืม อืมดูล่าก่อน
อืมอัน อันนี้ช่วงเอ่อของแค่น้อยฟาร์มก็นี่แหละครับ เดี๋ยวเอ่อช่วงนี้ก็จะเป็น butterhead ก่อน เพราะว่ามันจะออกจากหนาวแล้วล่ะ เพราะว่าพอดีพี่เก่งเขา เอ่อ spare สำรองไว้นะครับ เราก็ไปหักคอพี่แกมา <laughs> ขอ ขอนะครับ ขอก่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะขาดตอนเนาะอะไรอย่างเงี้ย พอดีพี่
แต่สวยสวยเนี่ย
แต่สวยครับ เซตนี้สวยมาก แล้วก็เดี๋ยวมี เอ่อ ส่วน Green Oak Red Oak เดี๋ยวก็ตามมา อันนี้ก็จะขอความ เอ่อ ยังไง เขา เขาเรียกว่าขอความอะไรดี <laughs> พี่เก่งช่วยเพาะน่ะ ให้พี่เก่งช่วยเพาะให้หน่อย Green Oak Red Oak รอบต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีตระกูลปูเล่เนาะ เอามาเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันให้กับของเคน้อยฟาร์มนะคะ
อุ้ยต้นนี้แบบอุ้ยดูดิ
เป็นไงพี่
สวยมาก
ดูใบมันดิ
กินเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> นะคะ
ไม่เราต้องเลี้ยงต้อยไว้ก่อน
อ๋อ เลี้ยงต้อยไว้ พวกนี้ดูแลยังไงพี่ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรยังไง
ใส่ปุ๋ยเหรอ ผักกาด
ผักกาด <laughs> หลานๆกลับมาจากโรงเรียนนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ใส่ปุ๋ยพวก เออน้ำหมักใช่ไหมพี่ พวกยูเรียแบบจากขี้วัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม
พี่นะที่พี่ปลูกผักมานะพี่ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยหรอก
เออ อือฮึ
พี่จะใส่จุลินทรีย์น่ะเยอะที่สุด
จุลินทรีย์อะไรครับ
จุลินทรีย์หน่อกล้วยจุลินทรีย์น้ำหมักจากเศษอาหาร
อือฮึ
แล้วก็ได้สูตรจานด่วนของตุ้มไป
อ๋อ ก็จะเป็นพวกนมหมักกับฮอร์โมนไข่ พวกนี้รวมกันก็ใช้พวกนี้ด้วยก็ได้
ใช่ โอ้ย หวานด้วยอร่อยกรอบ
แล้วถ้ามันมันจะถูกกันดีไหมกับพวกเอ่อขี้วัวหรืออะไรหมักพวกเนี้ยฮะ
ได้ค่ะได้
มันโอเคใช่ไหมเห็นพี่เก่งบอกว่าถ้าใส่พวกนี้เข้าไปต้นก็จะดูแข็งแรงขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ต้นมันจะแข็งแรงแต่ใบมันจะเขียวขึ้นนะมันจะดูเขียวเขียวเข้มมันก็
เอ๊ะ พวกนี้เวลาโดนแสงนี่ใบจะสวยมากเลย
เข้ม
ยิ่งยิ่งเลสคอลอตัวนั้นจะมีสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกัน
แดงแป๊ดเลยอ่ะ
ตัวนั้นยิ่งโดนแสงผมว่า โอ้โหเหมือนผมให้อารมณ์เหมือนเรามองสาหร่ายทะเลไหมปะการังไหมปะการังสีแดงๆที่อยู่ในทะเลนะอารมณ์นั้นนะพี่เก่งเนาะ
เออเออใช่ อืม
เออคอยดูกันนะครับว่าตัวเนี้ยเนาะเดี๋ยวประมาณช่วงวาเลนไทน์ละครับวาเลนไทน์ก็จะเห็นผลแล้วเห็นพี่เก่งบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเวียนมาดูลูกที่นี่ประจำนะครับ ส่วนพี่เก่งก็อยู่ไกลจากที่นี่แค่กิโลเดียวเองนะฮะแกก็เวียนมาดู มาดูมาชมนะครับเพราะแกปลูกเองอะรอบเนี้ย <laughs> บังคับให้พี่เก่งมาช่วยนะฮะเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวเราก็จะเอาเลสคอลอลงนะครับ ตัวนั้นเดี๋ยวเราจะเอาลงไปสลับกับ แปลงของกระเทียมจีนนะครับ เพื่อให้เกิดอีกมิติหนึ่งในการมองนะฮะ ก็จะอีกมุมมองหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ตรงนี้ก็กรีนคอลอน่าจะจบที่แปลงนี้ละครับ ได้อย่างละแปลงนะครับ ก็ ยาวอยู่นะฮะ อันนี้จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ฝั่งนี้เพราะพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ ฝั่งโน้นจะเห็นเป็นควันนะฮะ <laughs> ควันนี้ไม่ใช่ดาไอหรือว่ายังไงนะครับ ก็คือมันจะมีหญ้าที่เป็นดอกนะครับ ผมไม่ได้ ไม่ได้หมักไม่ได้อะไรก็ขอแรงเอ่อใช้ไฟช่วยหน่อย แล้วก็จะอาศัยควันในการไล่แมลงนะครับ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเรารอดูเลสคอลอกันนะครับ รอมาแล้วนะครับ นี่อันนี้ผมชอบตัวเนี้ยสวย นี่นะครับ ลักษณะต้นของเขาในถาด ถาดนี้สวย พี่เก่งบอกว่าถ้ามันโดนแดดมันก็จะออกสีเยอะแยะเลย จะสวยมากเลยนะครับ แปลงนี้เราจะปลูก เอ่อ ข้างละแถวนะครับ เพราะว่าแปลงนี้เราจะทำกระเทียมจีนไว้นะครับ ให้เขาสลับ เพื่อความสวยงามนะครับ สวยผมสวยผมนะ แต่ไม่รู้สวยคนอื่นหรือเปล่า เห็นไหมฮะ ต้นเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็กลุ่มในสลัดเหมือนกัน เลสคอลอ ตัวนี้นะครับ ก็ เอ๊ะตัวพวกนี้แมลงมันกวนนี้เราทำไงพี่เก่ง พี่เก่งดูแลไง แมลงสำหรับแมลง
แมลงก็ใช้น้ำหมัก
ใช้น้ำหมักสมุนไพรใช่ไหม
น้ำหมักสูตรสมุนไพร
ก็ดูแลเหมือนผักอินทรีย์ทั่วไปเนาะพี่
เนาะใช่พี่เก่งใช้น้ำส้มควันไม้ด้วยนะ
อ่า น้ำส้มควันไม้ด้วยใช่ไหม
อืมน้ำส้มควันไม้
อ่า แต่มันมันมันแมลง กวนเยอะไหมอ่ะ หรือว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่พวกเนี้ย
สีแดงไม่เท่าไหร่แต่สีเขี ขียวเนี่ยต้อง
อ๋อ
อืม
ถ้าถ้าเป็นสลัดตระกูลพวกสีออกสีแดงๆสีม่วง
สีแดงเนี่ยมันจะ
แมลงไม่ค่อยกวน แต่ก็ชอบสีเขียวๆใช่ไหม
ใช่ไม่เท่าไหร่ สีเขียวเนี่ยจะต้องดูแล มากหน่อย
ครับ ก็ใช้น้ำสมุนไพรนี่แหละครับน้ำส้มควันไม้หรือว่า
จ้ะ น้ำส้มควันไม้เนี่ยน้ำหมักนั่นแหละ
เอ่อ น้ำหมักอย่างของเข้น้อยฟาร์มของเราก็จะมีสูตรปาล์มโลกนะครับ อย่างที่เคยกล่าวๆกันไปแล้วนะครับ แล้วก็มีสูตรยาแรง ก็จะปลูก
สวยมาก
<laughs> สวยมากนี่สังเกตจากเสียงเสียงเสียงหนุ่มพีทนะ
อวย พีทอวยตั้งแต่ถาดแรกอะ
<laughs> เสียงหนุ่มพีทหนุ่มพีทจะประทับใจมากเลยนะตัวนี้สวยมากๆ
สวยมากผักสลัด
ปลูกไปแล้วก็ เอ๊ะมันจะขอบล่างเกินไปไหมไม่ไม่ไม่ขอบใช่ไหมพีทไม่ขอบนะ
ไม่ไม่ไม่เกินไม่เกิน
โอเค
เพราะว่ามันจะ ที่ขอบล่างหน่อยมันจะอ่าจะหลบกระเทียมจีนครับ
อ่าครับ บนนี้ก็จะเป็นแปลงนี้ก็จะกระเทียมจีนนะครับ พี่เก่งก็จะแบบ งงๆหน่อยว่าอีเอาของแกมาปลูกแบบผสมปนเปไปหมด พี่เก่งบอกเสียของพี่ไหมเนี่ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มีแอบมีแอบนินทาพวกเราอยู่ในใจนะครับ ก็เลยบอกว่าพี่เก่งมาดูบ่อยๆนะเขา
ไม่มี
เขาอยู่ร่วมกันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งได้อย่างเงี้ยครับ แปลงนี้จะเป็นกระเทียมจีนนะครับ แล้วก็สลับกับเลสคอลอ
เดี๋ยว
ตรงกลางเราจะเอา
เดี๋ยวตรงกลางเดี๋ยวจะเอาอะไร
ข้าวโพดเพียวไว้เนาะ ข้าวโพดเพียวไว้มาปลูกนะครับ ข้าวโพดเพียวไว้เนี่ยเราจะกิน สดได้นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าข้าวโพด บางคนก็เรียกว่าข้าวโพด
นมสด
นมสดใช่ พวกนี้ก็จะเดี๋ยวดูกันนะครับ อีกสักประมาณ
จากไฮ อ่าขอบล่าไอ้ขอบจะเป็นไฮโซ
<laughs>
แต่ตรงกลางจะเป็นลูกทุ่ง
อ๋อเหรอ มีทั้งเขาเขาสามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
ได้
<laughs> อยู่ร่วมกันได้เราเราจะทำให้เห็นนะครับ ว่าอยู่ร่วมกันได้นะครับ บางคนก็บอกว่าอากาศจะออก หนาวแล้วนะ มันจะได้เหรอผักสลัดอย่างเงี้ยเราลองพิสูจน์กันดูนะครับ ว่ามันจะล้มเหลวหรือว่ามันจะประสบความสำเร็จนะครับ ว่าผักสลัดเนี่ยสามารถอยู่ในอากาศแบบนี้ได้ไหม ถ้าเราควบคุมในเรื่องของคุณภาพเรื่องของอาหารนะครับ ให้กับเขานะครับ ว่ายังไงกันนะครับ วันนี้ของเคน้อยฟาร์ม ก็ เอ่อมีเรื่องดีๆจาก สลัดมาเล่าสู่กันฟังโดยผ่านจาก Butterhead Red Color แล้วก็ Green Color นะครับในวันนี้โดยต้องขอขอบคุณพี่เก่งนะครับ พี่เก่งจากเก่งการ์เด้นเนาะวันนี้ที่อนุเคราะห์ทั้งในเรื่องของต้นกล้ามาให้พวกเราก่อนบอกว่ารักมากลูกรัก
จ้า
<laughs> เพราะว่าสงสารสองหนุ่มอินซีมากที่แบบไม่มีเวลาเพาะหรือดูแลนะครับ พี่เก่งก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของเอ่อ ต้นอ่อนของพวกสลัดทั้งหมดนะครับ แกก็จะเพาะขายด้วยนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาที่เก่งการ์เด้นหรือว่าของแค่น้อยฟาร์มชาแนลเอ้ยของแค่น้อยฟาร์มได้นะครับ เราก็จะบอกผ่านพี่เก่งไปได้นะครับ วันนี้เราสองคนในตุ้มกระหนุ่มพีทนะครับ ของของแค่น้อยฟาร์ม ต้องขอขอบคุณพี่เก่งนะครับ ที่มาให้ข้อมูล
โอเคจ้า
ดีๆ พื้นฐานแล้วก็ช่วยพวกเราลงมือด้วยวันนี้รับรองสวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกัน
อร่อย อร่อย
อร่อยด้วยนะ ที่สำคัญนี่ เอ๊ะถ้าสลัดนี้เรามุ่งเน้นที่สวยก่อนเลยอะส่วนอร่อยนี่ลืมคิดเลยนะพี่นะ
ดูไฮโซไง
ด้วยโซ <laughs> เราที่จริงอ่ะเขาทานอร่อยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ราคาราคาดีด้วยแหละนะ วันนี้ยังไงของแค่น้อยฟาร์มต้อง เอ่อขอขอบคุณพี่เก่งจากเก่งการ์เด้นนะครับ แล้วก็
จ้า
คนไหนที่ชอบก็กดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับ จะได้มีข้อมูลดีๆให้กับคนอื่น จะได้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนอื่นด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรักเกษตรทำเกษตรไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ใครมีความคิดเห็นหรือว่ามีคำถามอะไรฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ของเรานะครับ กดไลค์ให้กำลังใจพวกเราหน่อยนะครับ จะได้มีแรงใจทำงานให้กับทุกๆคนนะครับ แล้วก็ กดแชร์ให้กับคนที่ท่านคิดว่ามีประโยชน์กับเขานะครับ วันนี้ของเคน้อยฟาร์มชาแนลต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ